วันนี้นะคะน้องปาก็จะไปน้ำตกนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ น้ำตกลิ้ว จันทบุรีนะคะ พิ้วหรือลิ้วก็ไม่รู้นะคะก็ไหว้พิ้วนะคะ
มันโบย่อมันโบย่อมันอยากไป
นะคะก็ขี่บ๊ายบาย นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ ตรงนี้คาเฟ่นะคะตรงไหนก็ไม่รู้รัตนาบุรี เฮ้ยมีกางเกงช้างเหมือนปลายด้วยอ่ะ
กางเกงโหล
กางเกงช้าง
แม่มันหล่อรถเด้อ
วิวสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปบนเขาไปดูน้ำตกกัน นี่วิวสวยมาก ทางนี้ก็มีนะ คือบอกว่าที่นี่คาเฟ่ดีมากเลยนะคะ มันเป็นคาเฟ่ใช่ไหมอะนะคะ ก็เดี๋ยวเราตัดภาพไป ถึงน้ำตกกันเลย นะคะ ตอนนี้ค่ะก็ต้องมาที่จุดคัดกรองกันนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นน้ำตกนะคะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนะคะ นี่ก็จะเป็นจุดคัดกรองนะคะ น้ำตกพลิ้ว โอ้โห สวยมาก เราต้องไปจ่ายตังค์ อ่ะเดี๋ยวเรา เดินไปกันเลย นะคะ น้ำตกพลิ้วตรงไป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 ไอ้ตรงไป โอ้โห ยินดีต้อนรับ welcome อ่าจุดคัดกรอง อ่า คัดกรองแล้ว วิวสวยมากเลยนะคะทุกคนอยู่จันทบุรี ว้าว คือจำห้องจำหน่ายบัตรนะคะ ดีอุ้ยนี่ก็ ผู้ใหญ่สี่สิบเด็กยี่สิบ เด็กจากสามปี เข้าชมฟรีผู้สูงอายุโอ้โหจะเรียวชมฟรีนะคะคนเราก็ซื้อบัตรมาแล้วนะคะ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่โอ้ยมันไม่โฟกัสผู้ใหญ่สี่สิบเด็กยี่สิบนะคะ ก็กำลังเดินทางนะคะ ตอนนี้ก็มี รถอุ้ยน้องเราเห็นน้ำตกทุกคน เมื่อกี้อ้าย คุณครูหนูได้เดินไป นะคะ เราต้องเดินต่ออีกสี่สิบเมตรนะคะไปน้ำตกพริ้วฝนก็ตกนิดนึง นะคะ ก็ไม่อุ้ย ก็จะมี
เดินเลยบ่
ประมาณนี้ โอเคนะคะก็กำลังจะ เดินไปนะคะ เดินไปน้ำตกพลิ้วไประวังลื่น ก็ถึงกับ ล้ม ว้าว สวยมากเดินทางไหนดีอ่ะ
ทางนี้สำหรับอ่า
คนแก่
ไปตามทาง
<laughs> ไม่ใช่ละอุ้ยค่ะแป้งสองทางเหรอ เอาไปทางไหนดี
กล้าขึ้นทางนี้ไหม
ได้ไปก้า
หนึ่งสองสาม
อ่ะนะคะ เด็กจะลองทุกคนนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะ
ทำไมว่าแม่ไม่ขึ้นทางนี้
เออทำไมไม่ขึ้นบันไดเนี่ย อุ้ยแล้วปวดขาแล้วอัน เป็นน้องน้ำสูงมากนะคะ โอเค โอเค จะเดินแบบนี้เราจะท้าทายตัวเองนะคะ ไม่ใช่ค่ะ เรากำลังขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปเป็นไงทุกคนน้ำตกอยู่ข้างหน้าเรา ทุกคน น้ำตกอยู่ข้างหน้าเราทุกคนเห็นไหมน้ำตกกันตรงนั้นนะ ว้าว โอ้ย
เน่ๆถึงแล้ว
โอเค ถึงแล้ว ถึงน้ำตกแล้วเดี๋ยวเราต่อไปตอนน้ำตกเลย ก็ เดินไป นี่ใจดีปะเนี่ย สวยมากเลย นะคะ อ่ะคนค่ะตอนนี้นะคะคือลงน้ำตกอุ้ยทางน่ากลัวมากอ่ะ จับเราจับเรา ฮึชฮึชที่มันมีปลาด้วยอ่ะทุกคนน้ำใสมาก อึช อัพอึบ อัพ อึบอัพ อู้วิวสวยมากวิววิววิวสวยแต่คนนี่แหละ ตายก่อน อ่าสวยมาก ไอ้คะ เราก็อยู่ที่น้ำตกนะ นี่เดี๋ยวเราจะลอง ไปเฮ้ยทุกคน มีน้อง น้องปลา อุ้ยมีตัวใหญ่ด้วยแต่ว่าไปแล้ว เฮ้ย มันมีสะพานขึ้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนอ่ะโอ้โห เสียงน้ำแรงมาก เฮ้ยมันมีสะพานด้วย นะเดี๋ยวเราจะลองเดินไป อึ๊ด อันนี้เรามาคนเดียวนะไม่มีแม่ไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ย ทุกคนน้ำตกไอ้ตัวที่สูงสูงอ่ะมันก็อยู่ตรงนู้น นะ อุ้ยแม่มาพอดีไปกันสุดเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้ค่ะเราก็กำลังจะ กลับแล้ว นะคะ ก็น้ำตก นี่ก็เป็น น้ำตกเหมือนกันนะคะที่นี่ที่นี่คนมาเยอะมากเลยนะคะไปเดี๋ยวเลยค่ะ ไปเลย นะคะ แล้วก็เพิ่งไปถ่ายรูปมาแล้ว ก็ค่อยๆลง นะคะ ค่อยๆลง ค่อยๆลงค่อยๆลง นะคะ ค่อยๆลงนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะคุณครูนะคะคุณครูของน้องปายเอง นี่ไป เออ โอเค โอ้ยมืด ก็มีคนถ่ายรูปเยอะแยะน้ำใสมากเลยนะคะ ก็มีคน เยอะมากเลย มีปลาด้วย ตอนนี้มืออาจจะไม่นิ่งนะคะถ่ายแบบตึกตักตึกตักเพราะว่ามันมีหลุมแล้วก็แบบ แบบ ต้องลงบันไดขึ้นบันไดอีกนะคะ มันก็ต้อง อุ้ยอุ้ยเกือบตายมันก็ต้องยากๆนิดนึง โอ้ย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  โอ้ยคนถ้าใครจะมานะคะก็ต้อง ระวัง ด้วยนะคะเพราะว่ามันเพราะว่ามันเพราะว่ามัน ถึงแล้วโอ้โอ้โอ้ย ค่ะคือเดินมา ถึงแล้ว โอเค งั้นเราก็ตัดไปตอน ลงกันเลย สำหรับคลิปกินปูดูเหยี่ยวก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย